เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับอยู่ใน Skibidi เอ้ยคลิป reaction Skibidi Toilet Zombie Universe Season 15 All Episode บวก Secret Skin จาก Monster Up นั่นเองนะครับผม พูดปกติเถอะครับ โอเค วันนี้เราจะมาดูซีซั่น15 นะครับผม วงเล็บเฉพาะฉากลับนะ เพราะว่าฉากอื่นๆเราก็ดูกันหมดแล้ว ได้มานั่ง react ใหม่ผม <laughs> ไม่เอา ไป เดี๋ยวขอดูก่อนว่าฉากเริ่มคือ โอเคครับ เปิดมาที่ด็อกเตอร์เหมือนเดิมครับผม ความเดิมจากที่ซีซั่น14 นะครับผม มาที่ไหนแล้วเนี่ย น่าจะมาที่ฐานละมั้ง ฐานใต้น้ำใช่ไหม แอตแลนติส โอ้ อ๋อเขาเอาพี่ Daddy TV Man ออก TV Daddy ไม่ใช่ Daddy TV Man TV Daddy นะครับ ทุกคนหายไปไหนก่อน ไปช่วยคนอื่น อ๋อ สแกนนะครับผม ห้องทำหยุดทำลายความร้อนใช่ไหม อุ้ย โอ้โห มือแข็งมากด็อกเตอร์เอ้ย <coughs> มือเริ่มกลับมาขยับได้แล้วครับผม แล้วมันก็ตัดมาฉากนี้ ฉากนี้เราดูกันอยู่แล้วนะครับผม เผื่อเขาซ่อนไว้กลางๆคลิปนี้ผมต้องระวังนะ ก็ใส่หลังๆเลยมั้ง ฮะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ โหเป็นฉากลับที่สั้นมากครับผม <coughs> อ่ะ เนี่ย คือเปิดมาแค่ประมาณ1 นาทีได้มั้งฉากลับอ่ะ สุดยอดจริงๆ อ่ะ สรุปให้ง่ายๆครับผม ก็คือความเดิมจากซีซั่นที่14นะครับผมที่ด็อกเตอร์นะไม่ได้เข้าไปช่วยพี่ TV Daddy ที่กำลังโดนน้ำแข็งอยู่นะครับผม ซึ่งเขาก็พากลับมาที่ฐานแอตแลนติสนะ ฐานทัพใต้น้ำที่แอตแลนติสนะครับผมหลังจากนั้นพี่แกก็เอา TV Daddy นะครับผมมาเหมือน พ่นความร้อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้มือพี่ TV Daddy ก็สามารถขยับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่ส่วนตัวที่เราต้องรอดูกันในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้มันไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าในคลิปเรียนชาตินี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับถ้าชอบกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับผม อะไรวะเนี่ยอยากแล้ว